สมศ.ประกาศหยุดการประเมินรอบสี่ หลังจากกระทรวงศึกษาธิการสั่งเบรก เราจะดีใจหรือว่าเราจะเสียใจกันแน่ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่อง Director Silapachai วันนี้ รายการศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ผมก็มีเรื่องราวดีๆที่ผมก็อดภูมิใจไม่ได้ เพราะผมเป็นส่วนหนึ่งของสาวก The Kop ทีมลิเวอร์พูลเช่นเดียวกัน หลายคนอาจสงสัยวันนี้ เมื่อผมเป็นสาวกของ The Kop แล้วเนี่ยทำไมผมถึงไม่ใส่เสื้อของลิเวอร์พูล ลองดูสิครับว่าที่หน้าอกเสื้อของผมเนี่ย มันเป็นตราโลโก้ของ ห้องเรียนพิเศษ เอ็ม อี พี โรงเรียนอนุบาลสงขลา แรงบันดาลใจของผมเนี่ยคนมองผ่านๆเนี่ย คงคิดว่านี่คือตราของทีมลิเวอร์พูล ไม่ใช่ครับ เป็นโลโก้ของห้องเรียนพิเศษ Mini English Program ของโรงเรียนอนุบาลสงขลา แต่ทุกคนคงคาดเดาว่าผอ.คงจะชอบ และรักทีมลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน จึงเอาเครื่องหมายโลโก้ ของลิเวอร์พูลเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็มาออกแบบ เป็นโลโก้ประจำห้องเรียนพิเศษของอนุบาลสงขลา ดีใจด้วยครับ หงแดงเนี่ยรอมานานแล้ว สำหรับการเป็นแชมเปี้ยน ผมเป็นคนหนึ่งที่รอชมรอเชียร์ มาตั้งแต่สมัยดาวยิงรุ่นเก๋ากึก เช่นเอียนรัสเนี่ยผมชอบมากในสมัยนั้นเนี่ยเชียร์ทุกโอกาสที่มีโอกาสได้ดู การถ่ายทอดสด หรือเป็นเทปเนี่ยก็ติดตามเฝ้าชมอยู่ตลอดเวลา ด้วยความภูมิใจด้วยความดีใจ วันนี้ เวลามาถึงเสียทีสำหรับการเป็นแชมเปี้ยนของพรีเมียร์ลีก ลีกสำคัญที่สุดของอังกฤษ คงจะไม่เป็นการดีใจออกนอกหน้าเท่าไหร่นะครับเพียงแต่บอกให้ทราบว่าผมคนหนึ่งครับที่เป็นสาวกของ The Kop Liverpool ด้วยคนหนึ่งเช่นเดียวกันครับมาภูมิใจร่วมกัน วันนี้หลายคน คงจะคิดว่าผมจะเอาเรื่องอะไรมาพูดคุย ผมมีเรื่องสำคัญ และคงจะเกี่ยวข้องกับพวกเราซึ่ง เป็นชาวโรงเรียน และคงจะสัมพันธ์กับท่านผู้ปกครองด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่า เมื่อมีโรงเรียน ก็ต้องมีนักเรียน เมื่อมีนักเรียนก็ต้องมีผู้ปกครองที่จะต้องส่งลูกไปเรียน การส่งลูกไปเรียนโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งเนี่ย ท่านผู้ปกครองที่มีโอกาสเลือก ท่านต้องเลือก ท่านต้องดูว่า ถ้าเข้าไปเรียนที่โรงเรียนนี้แล้วเนี่ยโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ดีมีคุณภาพหรือเปล่า แต่หลายคนบอกว่าก็ไม่รู้จะดูตรงไหนว่าโรงเรียนนั้นมันจะมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพ สำหรับคนที่มีทางเลือกก็โอเคครับพยายามหา แต่สำหรับคนที่ไม่มีทางเลือกเนี่ยผมไม่ได้กล่าวถึงตรงนี้นะครับ เอาที่มันใกล้บ้านที่สุดนั่นแหละครับดีที่สุด เมื่อผู้ปกครองที่มีทางเลือกอยากจะส่งลูกไปเรียนโรงเรียนที่มีคุณภาพ สิ่งที่เขาจะต้องคำนึงถึงเนี่ยเขาจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง เช่นโรงเรียนนั้น จะต้องเป็นโรงเรียนซึ่งยอดนิยมมีคนส่งลูกเข้าไปเรียนเยอะๆอันดับแรกเลยดูว่าคนอื่นเข้าไปเรียนไหม อันดับที่สอง เมื่อคนอื่นเข้าไปเรียนแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จในการไปเรียนต่อไหมถ้าในระดับประถมเนี่ย พอจบป หก แล้วสามารถสอบเข้าเรียนต่อในระดับมัธยมโรงเรียนที่มีชื่อเสียงได้กี่คนเยอะไหม ถ้าเป็นโรงเรียนมัธยม ก็จะดูว่าหลังจากจบม หก แล้วเนี่ย สามารถที่จะเข้าไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นคณะยอดนิยมอาจจะเป็นคณะแพทย์ คณะนิติศาสตร์หรือคณะอะไรที่ เป็นคณะที่มันยาก หลายคนบอกว่าต้องดูกันตรงนี้ ดังนั้น สิ่งที่จะต้องมาจับในส่วนของคุณภาพของแต่ละโรงเรียนเนี่ย จำเป็นต้องมีองค์กรองค์กรหนึ่ง ที่จะเป็นองค์กรกลาง สำหรับใบประเมิน ใบรับรองหรือไปรายงานให้กับสาธารณชนและผู้ปกครองได้ทราบว่า โรงเรียนนี้ มีผลการประเมิน ตามเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐานกลางและมาตรฐานสูงสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ซึ่งสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชนหรือที่เราเรียกย่อๆว่าสมศ เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ประเมินคุณภาพภายนอกของสถานศึกษา ทุกแห่งของประเทศไทย ทั้งในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานคือตั้งแต่ ระดับ อนุบาล จนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานด้านการอาชีวศึกษาและระดับอุดมศึกษา คือประเมิน สถานศึกษาที่จัดการศึกษาทุกระดับตั้งแต่เล็กสุดจนกระทั่งว่า ถึงระดับสูงสุดคือระดับอุดมศึกษา สำนักงานรับรองและประเมินคุณภาพการศึกษา ตั้งขึ้น เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตั้งมานานแล้วนะครับ ถ้านับถึงปีนี้ ก็ใกล้จะครบ ยี่สิบ ปีแล้ว ก็เป็น องค์กรที่ตั้งขึ้นมายาวนานพอสมควรแล้วนะครับ สำนักงานนี้เนี่ยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งขึ้นโดยตราเป็นพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ พระราชกฤษฎีกาจัดตั้ง สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี่คือ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้ง สำนักงานที่เราเรียกย่อๆว่าสมศ เรามาดูต่อครับว่า สำนักงานสมศเนี่ย มีอำนาจหน้าที่อะไรบ้าง ในพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งสำนักงานรับรองและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในมาตรา แปด กำหนดให้สำนักงานเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ ที่ต้องทำดังนี้ ข้อ หนึ่ง พัฒนาระบบการประเมินคุณภาพภายนอก กำหนดกรอบแนวทางและวิธีการประเมินคุณภาพภายนอก ที่มีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับระบบประกันคุณภาพของสถานศึกษาและหน่วยงานต้นสังกัด ข้อ สอง พัฒนามาตรฐานและเกณฑ์สำหรับการประเมินคุณภาพภายนอก ข้อ สาม ให้การรับรองผู้ประเมินภายนอก ข้อ สี่ กำกับดูแลและกำหนดมาตรฐานการประเมินคุณภาพภายนอกที่ดำเนินการโดยผู้ประเมินภายนอก รวมทั้งให้การรับรองมาตรฐาน ทั้งนี้ในกรณีที่มีความจำเป็นหรือเพื่อประโยชน์ในการศึกษาวิจัย หรือพัฒนาระบบการประเมินคุณภาพภายนอก สำนักงาน อาจดำเนินการประเมินภายนอกเองก็ได้ คือจัดให้ มีหน่วยงานอื่นหรือองค์กรอื่นมารับไปประเมินตามหลักเกณฑ์และมาตรฐานที่สมศกำหนด หรือสมศจะทำเองก็ได้ ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะมีบริษัทต่างๆซึ่งเป็นหน่วยงานองค์กรภายนอกเนี่ยไปประมูลเพื่อจะทำหน้าที่เป็นผู้ประเมินภายนอกแทนสมศ ข้อ ห้า พัฒนาและฝึกอบรมผู้ประเมินภายนอก จัดทำหลักสูตร การฝึกอบรมและสนับสนุนให้องค์กรเอกชนองค์กรวิชาชีพ หรือองค์กรทางวิชาการเข้ามามีส่วนร่วมในการฝึกความเป็นผู้ประเมินภายนอก อย่างมีประสิทธิภาพท่านผู้อำนวยการท่านผู้บริหารระดับสูงหลายคนพอเกษียณแล้วเนี่ยก็จะไปสมัครที่สมศประกาศรับ เพื่อที่จะให้ไปทำหน้าที่ผู้ประเมินภายนอกเมื่อสมศรับรองว่าให้ทำหน้าที่เป็นผู้ประเมินภายนอกได้แล้วเนี่ย ก็จะมีบริษัทนะฮะ จัดตั้งขึ้นแล้วก็ ให้ค่าตอบแทนกับคณะกรรมการเหล่านี้เนี่ยไปประเมินภายนอก ก็ดีครับ ผู้ที่เกษียณจะได้มีงบประมาณได้ได้มีเงินในการที่จะใช้จ่ายในช่วงการเกษียณ ข้อหก รายงานการประเมินคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาประจำปี ต่อคณะรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงบประมาณ เพื่อประกอบการพิจารณาในการกำหนดนโยบายทางการศึกษาและการจัดสรรงบประมาณเพื่อการศึกษารวมทั้งเผยแพร่รายงานดังกล่าวต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสาธารณชน นี่เป็นอำนาจหน้าที่ของสมศ ซึ่งดูแล้วทั้งหกข้อเนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่ซึ่งมีความหมายและมีความสำคัญต่อการศึกษาของประเทศ มุ่งเน้นในเรื่องของการประเมิน ในเรื่องของการพัฒนา ในเรื่องของให้ข้อมูลตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นต่อการจัดการศึกษาของประเทศของเรา สมศจึงเป็นหน่วยงานซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่ง และเป็นหน่วยงานที่พวกเราชาวโรงเรียน บางโรงเรียนก็กลัวครับ พอรู้ว่าจะมีการมาประเมินแล้วเนี่ย อกสั่นขวัญแขวนไปตามๆกัน เราประเมินมาแล้วครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สี่ สามครั้งที่ผ่านมาเนี่ยหลายหลายโรงเรียนคงจะรู้ว่าสิ่งที่โรงเรียนต้องเตรียมเนี่ยมันมากมายเพียงใด เอกสารเป็นตั้ง ซื้อแฟ้มใหม่ ซื้อเครื่องปรินเตอร์ใหม่มาพิมพ์ มาจัดทำเป็นเอกสารมาถ่ายรูป สรุปง่ายๆคือมาสร้างภาพ คือภาพกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนได้ทำเพราะการมาประเมินของคณะกรรมการที่สมศแต่งตั้งให้เป็นผู้แทนมาประเมินเนี่ยโรงเรียนขนาดเล็กก็สามวันโรงเรียนขนาดใหญ่ก็อาจจะเป็นสี่วันหรือห้าวันเนี่ยการมาโรงเรียนเพียงแค่ประเดี๋ยวประดาวนะมันไม่สามารถที่จะเห็นอะไรได้มากๆเลย แล้วถ้าหากว่าผู้ประเมินภายนอกเนี่ยไม่ได้ชำนาญการในเรื่องของการจัดการศึกษาในระดับที่ตัวเองไปประเมิน เช่นให้อาจารย์มหาวิทยาลัยซึ่งเกษียณอายุไปแล้วเนี่ยมาประเมินระดับชั้นก่อนประถม หรือประถมเนี่ยบางท่านยังถามเลยว่าเอ๊ะหลักสูตรพุทธศึกษาจริยศึกษาไหนเอามาดูสิซึ่งมันไม่มีแล้วครับตอนนี้สมัยท่านละมีวิชาหัตถะเนี่ยมันไม่มีแล้วปัจจุบันนี้มันได้เปลี่ยนแปลงเรื่องของหลักสูตรไปหมดถ้าหากว่าผู้ประเมินภายนอกเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำงานหรือการบริหารจัดการ ในเรื่องของการบริหารโรงเรียนแล้วบางครั้ง มันไม่มีประโยชน์เลยครับที่จะมาประเมิน แต่ถ้าหากว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิและเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ตรง ในเรื่องของการบริหารจัดการและได้รับการยอมรับมาตลอดเลย ตั้งแต่ ท่านเหล่านั้นแหละครับได้ไปบริหารโรงเรียนและประสบความสำเร็จ เป็นที่ยอมรับของรุ่นน้องของสังคม พอเกษียณอายุแล้วเนี่ยก็มา ร่วมในการเป็นคณะกรรมการประเมิน ท่านก็จะสามารถที่จะรู้เรื่องราวต่างๆในโรงเรียนได้เป็นอย่างดี ตรงนี้ผมเชื่อว่าสมศก็พยายามที่จะคัดเลือก แต่คนที่ไปสมัครเนี่ยบางทีก็ มันก็บังคับไม่ได้ว่าจะต้องให้ผมไปสมัครจะต้องให้คุณไปสมัครเนี่ยนี่คณะกรรมการก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ในการที่จะทำให้ อำนาจหน้าที่และเป้าหมายของสมศที่จัดตั้งขึ้นเนี่ยประสบความสำเร็จได้ ตัวจักรสำคัญคือคณะกรรมการประเมินนี่แหละครับ แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา สมศ ประกาศหยุดการประเมินรอบสี่ หลังจากกระทรวงศึกษาธิการสั่งเบรก เป็นข่าวใหญ่ของพวกเราชาวโรงเรียนและในวงการศึกษาของบ้านเราเลย เพราะมีเสียงเรียกร้องมากมายครับว่าไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์สมศมาประเมินก็ไม่มีประโยชน์ แต่ในความคิดเห็นของผมมันมีประโยชน์ครับ ถ้าหากว่าการมาประเมินตรงนั้นเป็นการมาประเมินด้วยกัลยาณมิตรและเป็นการมาประเมินเพื่อให้คำแนะนำ ไม่ใช่เป็นการมาขอดูเอกสาร อันนั้นมีไหมอันนี้มีไหมอันนี้ทำไหม ไม่มีประโยชน์ครับ แต่ถ้ามาแล้วมาฟังเรื่องราวต่างๆในโรงเรียน อ่าน เอส เอ อาร์ มาให้ชัดเจนเลย ที่โรงเรียนได้เขียนเสนอไป แล้วก็มานั่งคุยกัน ไม่จำเป็นจะต้องเอาเอกสารอะไรต่างๆมาดู แต่ฟังดูว่าผู้บริหารเนี่ย มีแนวความคิดยังไง มีวิธีการในการบริหารจัดการยังไง การเข้าไปประเมินเนี่ยดูผู้บริหารครับ ถ้าผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ ผู้บริหารสามารถที่อธิบายเรื่องราวต่างๆ ตามเกณฑ์และตามมาตรฐานที่กำหนดเนี่ยผมเชื่อว่าโรงเรียนนั้นเขาทำจริง แต่ถ้าหากว่าเอาละเดี๋ยวให้ครูอธิบายเดี๋ยวให้ครูอธิบายเอาเดี๋ยวต้องไปพบคนนั้นเดี๋ยวต้องพบคนนี้เนี่ย การบริหารจัดการแสดงว่าผู้บริหารไม่ได้ทำเอง ผู้บริหารไม่ได้เข้าใจในเรื่องของกระบวนการในการบริหารจัดการผมเคยเป็นกรรมการในการไปประเมินโรงเรียนมาตรฐานสากล รับรางวัล เอส ซี คิว เอ บ้าง โอ บี อี ซี คิว เอ บ้าง ผมประทับใจนะในเกณฑ์และในวิธีการที่ เราไปประเมิน คล้ายๆกันกับสมศเนี่ยแหละครับแต่ว่าการประเมินของโรงเรียนมาตรฐานสากล เอส ซี คิว เอ หรือ โอ บี อี ซี คิว เอ เนี่ย เราบอกชัดเจนเลยว่า เราจะดูตัวของผู้บริหาร และจะดูกระบวนการบริหาร โดยได้นำเอาเกณฑ์การประเมิน Thailand Quality Award ซึ่งเป็นรางวัลใหญ่ที่สุดของประเทศในเรื่องของการบริหารจัดการองค์กรเนี่ยโดยสำนักบริหารการมัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ย ได้นำมา แล้วก็มาประยุกต์ ให้เข้ากับการศึกษา โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการบริหารโรงเรียนได้รับความเห็นชอบจาก เกณฑ์ของ โดยได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการในการประเมิน ที คิว เอ ว่าสามารถที่จะมาประเมินโรงเรียนตามเกณฑ์เหล่านั้นได้ โดยกำหนดไว้เจ็ดหมวดชัดเจน และให้โรงเรียนได้เข้าใจว่าในแต่ละหมวดนั้นต้องทำยังไงทำยังไงทำยังไง ซึ่งทุกหมวดจะต้องสัมพันธ์กันสอดคล้องกัน ไม่แยกกันเป็นไซโลหนึ่งไซโลหนึ่งไอ้นี่เป็นกลุ่มหนึ่งไอ้นี่เป็นกลุ่มหนึ่ง เขาจะดูกระบวนการบริหาร ที่เป็นแบบ integration คือกระบวนการบริหารแบบบูรณาการได้กันทั้งหมด ทำเรื่องนี้แล้วก็สามารถบูรณาการไปยังเรื่องอื่นได้อีก งานวิชาการกับงานบริหารบุคคลบูรณาการกัน ขอข้อมูลทั้งสองฝ่ายมีข้อมูลร่วมกัน ไม่ใช่ต่างคนต่างทำไม่ใช่ต่างคนต่างแยกกันไปทำ และทุกๆฝ่ายจะต้องเขียนกระบวนการในการทำงานที่ชัดเจน เป็น flow chart ขึ้นมาให้เห็นว่า เราเริ่มต้นยังไงในการทำงาน flow chart นี่เป็นการ มองเห็นถึงวิธีคิดของผู้บริหาร และคณะทำงานที่ทำงานร่วมกัน เมื่อรู้วิธีคิดเขาคิดยังไงแล้วออกมาเป็นขั้นตอนว่าจะต้องทำยังไงถึงจะให้เรื่องนี้ประสบความสำเร็จ เราก็จะไปดูผลลัพธ์ ซึ่งอยู่ในหมวดเจ็ด ชัดเจนครับ นั้นถ้าอยากเสนอแนะทางสมศเนี่ยดูเกณฑ์ของ โอ บี อี ซี คิว เอ ของสำนักมัธยมศึกษาตอนปลายเนี่ยผมเชื่อว่าโอเคผมไปประเมินโรงเรียนทั้งมัธยมและประถมมา หลายหลายจังหวัด ผมดูแล้วมันเป็นประโยชน์ครับเกณฑ์นี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยขอเชียร์ ถ้าสมศสามารถที่จะประยุกต์ได้เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากๆในการบริหารจัดการที่ผู้บริหาร เข้าใจอย่างทะลุปลุกโปร่งตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสิ้นสุด ดังนั้นเมื่อข่าวนี้ออกมาเนี่ย เป็นที่ดีใจของโรงเรียน หลายหลายโรงเกือบทั้งหมด อาจจะมีบางโรง ไม่ดีใจ เพราะว่าได้เตรียมการอะไรต่างๆไว้แล้ว คุณครูไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายคืนแล้ว มีกำหนดการแล้วว่าต้องมาประเมิน ผู้บริหารก็เตรียมทุกอย่าง เตรียมการแสดง เตรียมการต้อนรับอย่างดี เตรียมเอกสารหน้าปกสวยงาม มีแฟ้มกี่แฟ้ม ชัดเจนหมดแล้ว ในช่วงโควิดโรงเรียนปิดพอดีครับ ก็เลยให้คุณครูมาทำเรื่องนี้แทน คุณครูก็มีความสุขไปเลยครับ ในช่วงปิดโควิด จะได้มาโรงเรียนแล้วก็ทำเอกสารเตรียมสำหรับรับการประเมินรอบสี่ พอทราบว่า สมศ ประกาศหยุดเนี่ย หลายคนก็โล่งใจครับว่าต่อจากนี้ไปเรามุ่งหาวิธีการในการที่จะสอนนักเรียนในภาวะที่ไม่ปกติ โควิด สิบเก้า ขนาดนี้เนี่ย ว่า เราจะสอนยังไงให้มีคุณภาพให้นักเรียนได้ให้มากที่สุด เพราะ โรงเรียนขนาดใหญ่จะต้องหมุนเวียนสับเปลี่ยนวันกัน แบ่งกันคนละครึ่ง จะต้องเรียนที่โรงเรียนหนึ่งกลุ่ม เรียนที่บ้านอีกหนึ่งกลุ่ม เรียนที่บ้านเรียนยังไงถึงจะให้เกิดคุณภาพเกิดประสิทธิภาพให้สูงสุด ตรงนี้คือสิ่งซึ่ง เราน่าจะคิดถึงมากกว่าจะรอรับการประเมินภายนอก ไม่ใช่ไม่มีความสำคัญ สมศเป็นหน่วยงานที่สำคัญเหมือนที่ผมบอกข้างต้น แต่เมื่อ เหตุการณ์อย่างนี้ มันไม่ควรซ้ำเติมโรงเรียนไปอีก หรือการประเมินในรอบที่สี่เนี่ยเขาไม่เน้นในเรื่องของการผ่านหรือไม่ผ่าน เพียงแค่ว่ามาดูว่าโรงเรียนควรจะปรับปรุงยังไงบ้าง โรงเรียนมีการพัฒนาอย่างไรบ้าง แต่ก็ควรหยุดไว้ก่อน ถูกต้อง ยอดเยี่ยมนะ ขอตบมือให้เลย ท่านรัฐมนตรีบอกว่าในช่วงโค้งสุดท้าย ของปี หกสาม เนี่ย เพราะเวลาเรียนเราก็จำกัดมาเรื่อยๆแล้วในขณะนี้ ให้ใช้เวลานี้เนี่ยเตรียมตัวรับการเปิดเทอม และก็ ให้เตรียมความพร้อมในการ หาวิธีการในการสอนเด็กให้มีคุณภาพเหมือนที่ผมพูดข้างต้น ซึ่งรายละเอียดของการสั่งหยุดในการประเมินก่อนเนี่ยเนี่ยได้ ระบุไว้ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายจรูญชูลาภ รักษาการประธานคณะกรรมการสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศ กล่าวว่าการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ สี่ ทางสมศได้ดำเนินการประเมินคุณภาพภายนอกและรับรองผลให้แก่สถานศึกษาไปแล้วกว่า สามพันห้าร้อยหกสิบเก้า แห่ง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ สี่ สมศมีเป้าหมายที่จะประเมินคุณภาพภายนอกให้แก่สถานศึกษาตามที่ต้นสังกัดส่งรายงานการประเมินตนเองหรือ เอส เอ อาร์ มาเนี่ย จำนวน หกพันหกร้อยสี่สิบเก้า แห่ง ให้แล้วเสร็จ แต่เนื่องจากสถานการณ์ด้านการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า คุณหญิงกัลยาโสภณพานิช ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในฐานะผู้กำกับดูแลสมศ จึงมีข้อเสนอแนะให้สมศเนี่ยหยุดการประเมินคุณภาพภายนอกรอบสี่ไปก่อน เพื่อให้สถานศึกษาได้เตรียมความพร้อมสำหรับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่หรือ New Normal ได้อย่างเต็มที่ ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งหลายคนบอกว่า เป็นรัฐมนตรีที่โลกลืมคือไม่มีใครรู้จัก ใช่ครับ เพราะว่าท่านเป็นผู้ดูแลในหน่วยงานอื่น ซึ่งไม่ใช่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนโดยตรง ดังนั้นท่านจึงไม่ค่อยได้ออกสื่อมากนัก เราจึงไม่ค่อยรู้จักท่าน แต่คราวนี้ทุกคนรู้จักท่านแหละครับ และก็ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งเลย ที่ท่านมีแนวความคิดอย่างนี้ เมื่อท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีความเห็นอย่างนี้เนี่ยทางคณะกรรมการสมศ จึงมีมติเห็นชอบให้สมศ หยุดการประเมินภายนอกรอบสี่ตามข้อเสนอแนะจากท่านรัฐมนตรีช่วย ซึ่งระยะเวลาที่เหลือต่อจากนี้เนี่ยคณะกรรมการสมศ ได้มีนโยบายให้สมศเตรียมความพร้อมพัฒนาเกณฑ์ประเมินคุณภาพภายนอกสำหรับการประเมินคุณภาพภายนอกรอบห้าคือไปเตรียมในรอบห้าต่อไปได้เลย ซึ่งจะเริ่มต้นในปีหกสี่ ด้วยการพัฒนารายละเอียดรูปแบบการประเมินให้สอดคล้องกับระบบการจัดการศึกษายุคใหม่หรือ New Normal รวมถึงการพัฒนาระบบการประเมินคุณภาพโดยการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีต่างๆมุ่งเน้นการประเมินเพื่อการพัฒนาคุณภาพและลดภาระแก่ครูผู้สอน สถานศึกษาเป็นสำคัญ เยี่ยมครับ อย่างนี้แหละคือผู้ที่เข้าใจในเรื่องของการทำงานที่โรงเรียนอย่างแท้จริง สำหรับต้นสังกัดที่ส่ง เอส เอ อาร์ เข้ามายังสมศแล้วนั้นคณะกรรมการสมศได้มีข้อเสนอแนะให้ทางสมศเก็บ เอส เอ อาร์ ไว้สำหรับใช้วิเคราะห์ ประกอบการประเมินภายนอกรอบถัดไป โดยได้ให้สมศไปศึกษาว่าแนวทางดังกล่าวเนี่ยสามารถดำเนินการได้หรือไม่หากไม่ขัดกับกฎหมายและสามารถทำได้เลยเนี่ยการเก็บรักษา เอส เอ อาร์ ในรอบสี่ไว้สำหรับพิจารณาในรอบต่อไป ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยก่อนที่จะได้รับการเสนอแนะจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการตามข้อเสนอแนะนี้เนี่ยได้ดำเนินการวิเคราะห์รายงานการประเมินตนเองตามที่ต้นสังกัดส่ง เอส เอ อาร์ เข้ามาและตั้งเป้าหมายว่าจะประเมินผลและรับรองคุณภาพให้เสร็จสิ้นภายในเดือนกันยายน สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ รวมไปถึงการกำหนดแนวทางเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วย ซึ่งในแนวทางที่กล่าวมานี้เนี่ยถูกนำไปใช้ในการประเมินรอบใหม่ เพื่อให้กิจกรรมดังกล่าวเนี่ยมีความว่องไวคล่องตัว และสามารถสร้างความมั่นใจให้กับต้นสังกัด และสถานศึกษาได้มากกว่าเดิม แสดงว่า รายงาน เอส เอ อาร์ ของเราที่ส่งไปให้ทางต้นสังกัด และต้นสังกัดส่งไปยังสมศแล้วเนี่ย ทางสมศก็จะ พิจารณาในส่วนนั้น หากมีข้อสงสัยก็จะสอบถาม หรือมีการประชุมหาข้อมูลผ่านทาง video conference หรืออาจจะลงมายังโรงเรียนด้วย ตรงนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจในประโยคนี้นะ ว่าที่หยุดการประเมินเนี่ยทำไมต้องมีตรงนี้อีกด้วย แต่คิดว่า เมื่อท่านรัฐมนตรีช่วยได้สั่งการแล้วว่าให้หยุดการประเมินเนี่ยก็คงจะไม่ลงมาโรงเรียนอีกแล้ว อาจจะมีการประเมินโดยใช้ เอส เอ อาร์ เป็นตัวหลักในการประเมิน แล้วก็อาจจะมีการสอบถามในบางตัวชี้วัดที่ยังไม่ชัดเจน ส่วนการลงโรงเรียนผมเชื่อว่า คงไม่มีกรรมการท่านใดลงมาแน่นอน ถ้าหากว่านโยบายของท่านรัฐมนตรีชัดเจนอย่างนี้แล้ว ผมเชื่อว่าพวกเราชาวโรงเรียนก็คงจะมีความสุข และก็คงจะไม่ต้องกังวลอีกแล้วในเรื่องของการเตรียมความพร้อมรองรับการประเมินรอบสี่ เราจะได้เตรียมการสำหรับการดูแลนักเรียนของเรา ให้มีคุณภาพ เราดูตามเกณฑ์ของสมศเราดูตามเกณฑ์คุณภาพต่างๆในการบริหารจัดการของเราอยู่แล้ว รายงานการประเมินตนเองหรือ เอส เอ อาร์ ที่เราจัดทำนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่เราทำได้มากกว่านั้นอีก ดังนั้นในช่วงนี้ผมขอให้กำลังใจ กับผู้บริหารสถานศึกษาคุณครู บุคลากรทุกคนในโรงเรียนและท่านผู้ปกครอง อย่าได้กังวลนะครับในส่วนของการบริหารจัดการ และการที่จะเตรียมการสอนลูกของท่าน จัดการในการสอนในโรงเรียนให้มีคุณภาพในช่วงสภาวะเหตุการณ์ที่ไม่เป็นปกติอยู่ในขณะนี้ การลดภาระของครูไม่ว่าเรื่องการประเมินเรื่องประกวด เรื่องให้คุณครูไปอบรม เรื่องให้คุณครูทำเรื่องโน้นเรื่องนี้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอน ควรหยุดก่อนในขณะนี้ ซึ่งก็สอดคล้องว่า หน่วยงานต่างๆที่เป็นทั้งต้นสังกัดและหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานบังคับบัญชาส่วนเหนือขึ้นไป ก็ได้ให้ความสำคัญ เหมือนกับสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีได้ สั่งเบรกในการให้สมศมาประเมินรอบที่สี่นี้เช่นเดียวกัน หากท่านผู้ชมที่ติดตาม ช่อง Director Silapachai ในช่วงศิลปชัยเดลี่เห็นว่า เป็นช่วงที่ได้รับข่าวสารและก็มีประโยชน์ต่อทุกท่าน ก็ขอให้ท่านได้ช่วย กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป พบกันใหม่ในศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ